แล้วผมเป็นแค่สามวันผมผมหายเลยครับ ผมเด็กชายอโดนายเทียมทนงครับ วัน วันนี้ผมผมจะมาเล่าถึงคำพยานที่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 ผม เป็นมือเท้าปากครับ แล้วแล้วแล้วผมเป็นแค่สามวันผมผมหายเลยครับ ขอบคุณพระเจ้าครับที่ที่รักษาผมใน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 วันที่สาม ที่ ที่ที่พระเจ้าตายบนไม้กางเขนเพื่อเพื่อเพื่อรับผิดเพื่อเพื่อ เพื่อเพื่อเพื่อไถ่บาปให้ให้พวกเราทุกคน แล้ว แล้ว แล้วแล้วทางการแพทย์บอกว่าต้องใช้เวลาห้าถึงเจ็ดวันในในการทำให้หายแต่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 ในผมผมหายในสามวันเลยครับขอบคุณพระเจ้าครับ
เหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวอยู่ตรงบริเวณประเทศเมียนมาฝั่งทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนแต่มันส่งแรงสะเทือนมาถึงกรุงเทพมหานคร
สวัสดีครับผมนาธานาเอลนะครับวันนี้ก็ มาเป็นคำพยานเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าในเรื่องแผ่นดินไหวนะครับก็ เอ่อเรื่องอยู่ว่าก็ช่วงที่ผมไปทำงานที่เบกเอลไปติดตั้งแอร์เนาะช่วงนั้นก็เดินสายไฟอยู่นะครับติดตั้งไฟอยู่รู้สึกว่าจะเป็นตอนบ่ายนะครับ ตึกตรงเบกเอล ที่ตั้งแต่ ริมสุดนะฮะ ทั้งห้าหลังตรงนั้นนะครับมันโยกไปโยกมาแบบนี้เลยโยกโยกอะไรเนี้ย ผมก็ ยืนอยู่บน บันไดคิดว่าตัวเองอ่ะความดันขึ้นหรือว่าเวียนหัวอะไรเนี้ย แต่พอมองไปด้านทางหน้าต่างตรงริมคลองครับ ต้นมะขามที่อยู่ตรงสะพานนะครับมันมันโยกเหมือนจะโดนถูกถอนออกไปเลยแล้วก็ เสาไฟอยู่ที่หน้าเบเอลก็สั่นแบบนี้นะครับก็ขอบคุณพระเจ้า ได้สติก็วิ่งออกมานะครับแล้วก็วิ่งออกมา พอวิ่งออกมาปุ๊บทุกคนก็เรียกเพื่อนๆน้องแซมแล้วก็น้องปีเตอร์ทุกคนในในตึกนะฮะ ที่เชื่อเบเอลทุกคนก็ได้สติก็วิ่งออกมาเลยก็ขอบคุณพระเจ้านะครับวิ่งออกมาทุกคนนะครับมันรู้สึกได้นะครับในการที่มันสั่นไหวนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้า มาทันเวลาแบบปกป้องพวกเราทั้งหมดนะครับในเบเอลตรงนั้นนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าทีนี้ทางภรรยาบอกว่าที่คอนโดนะครับมันเกิดความเสียหายรอยแตกร้าวนะครับตามห้องต่างๆนะครับตั้งแต่ ชั้นด้านล่างจนถึงชั้นบนสุดนะครับ ก็มีอยู่ประมาณสามสิบสามชั้นนะครับก็วางใจในพระเจ้ามากเลยก็ภรรยากับผมรู้สึกว่าวางใจในพระเจ้าว่าห้องเราจะไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่าในกลุ่มไลน์ของคอนโดเนี่ยก็จะเป็น คนแต่ละคนนะครับลูกบ้านก็จะส่งมาเรื่อยๆนะครับว่ามีความเสียหายของผนัง กระจกแตกเพดานถล่มเลยแบบนี้ครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ พอ กลับมานะครับถึงห้องนะครับก็ ห้องไม่เป็นอะไรเลยก็ขอบคุณพระเจ้านะครับทุกอย่างเป็นปกตินะครับก็คือไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยแตกนะครับที่อื่นนะครับห้องอื่นจะเป็น กระจกแตกบ้างหรือว่าห้องน้ำเป็นรอยร้าวนะครับแล้วก็ผนัง ซีเมนต์อะไรเนี้ยร้าวไปเลยนะครับ ครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ พระเจ้าปกป้องให้ปลอดภัยนะครับทั้งทรัพย์สินด้วยนะครับและคอนโดหลังนี้ด้วยก็ขอขอบคุณพระเจ้านะครับก็ ก็อยากจะเตือนสติว่า ให้พี่น้องระวังนะครับก็คือพระเจ้าใกล้เสด็จมากลับมาแล้วครับเหตุการณ์ต่างๆในพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับ ก็เป็นจริงนะครับถ้าคนที่ยังไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์ก็ไปศึกษาดูนะครับก็พระเจ้าจะกลับมาแล้วจริงๆก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้รู้สึกดีมากนะครับที่พระเจ้าปกป้องพวกเรานะครับก็ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ
ก็ปกติแล้วเนี่ยก่อนที่จะมาแคร์เนี่ยข้าพเจ้าเองเนี่ยก็เรียนให้ทราบตรงๆเลยนะคะว่าจะไม่เคยขอสามีซึ่งซึ่งหน้าเลยส่วนใหญ่เนี่ยจะมาถึงแคร์แล้วเพิ่งทักไปบอกเขาว่าเรามาแคร์หลังจากนั้นเนี่ยเรารู้เลยว่ามันเกิดปฏิกิริยาอะไรแต่เราก็ต่อสู้มาเรื่อยๆค่ะทำแบบนี้มาก็เป็นระยะเวลาก็เป็นปีแล้วนะคะพี่น้องตอนที่มาผูกพันกับน้ำองุ่นใหม่ค่ะแล้ววันนี้ก่อนที่จะมาก็เจอการทดลองค่ะพี่น้องตอนที่พี่น้องที่ที่แคร์ไปรับอยู่ดีๆก็สามีก็ให้ทำกับข้าวให้ผัดกะเพราขึ้นมาซะอย่างนั้นนะคะพี่น้องซึ่งเวลามันก็จวนเจียนแล้วค่ะพี่น้องค่ะต้องขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะที่ช่วยข้าพเจ้านะคะให้เตรียมวัตถุดิบให้เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสามารถที่จะมาแคร์ได้ทันแต่กันนั้นแล้วเนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าประทับใจมากที่สุดพี่น้องคะในอะไรที่วันนี้เป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะพี่น้องที่ตัวข้าพเจ้าเองได้ขอสามีมาแคร์แบบซึ่งซึ่งหน้าต่อหน้าต่อหน้าซึ่งเมื่อก่อนนั้นไม่เคยขอเลยมาแล้วค่อยทักไปบอกและก่อนที่ข้าพเจ้าจะขอนะคะเขาก็ไม่รู้ว่าข้าพเจ้าจะมาแคร์นะคะพี่น้องข้าพเจ้าก็บอกว่า หอมข้าพเจ้าหน่อยหอมหอมหนูหน่อยได้ไหมคะหนูอยากแบบให้เขาไปรู้สึกดีรู้สึกที่จะแบบ happy มีความสุขค่ะพี่น้องเขาก็ถามว่ามีอะไรหรอก็บอกว่าวันนี้หนูน่ารักไหมคะก่อนที่เราจะมาแคร์ค่ะพี่น้องเราก็จะเตรียมอาหารเตรียมอะไรให้พร้อมเพื่อไม่ให้เขาสะดุดกับการที่เราออกมาข้างนอกไม่ให้เขาสะดุดกับการที่เราเป็น christian การที่เรามาโบสถ์มาแคร์ค่ะพี่น้องเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเพื่อจะไม่มีข้อครหาที่เขาจะมองพระเจ้าของเราไม่ดีพี่น้องคะพอเขาได้หอมแก้มแล้วเราหนูก็จุ๊บเขาค่ะก็รู้สึกดีมากเลยก็บอกเขาว่าที่รักวันนี้น้องจะไปแคร์นะคะเขาก็ไม่ว่าอะไรค่ะพี่น้องเป็นอะไรที่ข้าพเจ้าตื่นเต้นมากๆเลยถือว่าเป็นครั้งแรกจริงๆซึ่งข้าพเจ้าได้ขอเขาต่อหน้าต่อตาซึ่งอดีตที่ผ่านมามันไม่เป็นแบบนั้นเลยข้าพเจ้ารู้สึกเวลามาแคร์ทีไรข้าพเจ้าก็ยอมรับนะคะว่าระหว่างการเดินทางข้าพเจ้าจะขาดสันติสุขมากแต่เมื่อข้าพเจ้ามาถึงแคร์พี่น้องจะไม่รู้ว่าข้าพเจ้าเจออะไรบ้างแต่ข้าพเจ้าเก็บไว้ค่ะเก็บไว้นะคะเอาแต่ความชื่นบานสดชื่นนะคะที่จะมาเจอพี่น้องแต่วันนี้ข้าพเจ้ามีความสุขและมีความสดชื่นมากมีสันติสุขมากๆเลยค่ะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับการทรงนำที่พระเจ้าทรงนำลูกมาถึงแคร์ในวันนี้ค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
มีคนถามว่า อยู่ในคริสตจักรนิวไวน์เนี่ยทำไมไม่ออกจากที่นี่ สวัสดีค่ะ ชื่อกุ๊กค่ะ จุดเริ่มต้นในการเป็น christian ของกุ๊กก็คือว่า กุ๊กรู้ว่าชีวิตที่ผ่านมาของกุ๊กอะค่ะ มันตกนรกแน่นอน ชีวิตเดิมๆใช้ความพยายามของตัวเอง พยายามทั้งชีวิตเลยค่ะพี่น้อง จนวันหนึ่งกุ๊กได้มารู้จักพระเยซู กุ๊กรู้เลยว่าพระเยซูเป็นคำตอบเดียวที่จะทำให้กุ๊กอะได้ไปสวรรค์ กุ๊กก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่ากุ๊กอะจะมามีวันนี้ที่กุ๊กต้องเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า กุ๊กรู้แต่เพียงว่ากุ๊กแสวงหาพระวิญญาณบริสุทธิ์จนกระทั่งมาเจอคริสตจักรนิวไวน์วันแรกที่เข้ามาผูกพันตัวรู้สึกประทับใจที่พระเจ้าจัดเตรียมให้ได้มารู้จักท่านอาจารย์คมเอก หลังจากที่ผูกพันตัวไปอะค่ะพี่น้อง christian มีผีค่ะทนทุกข์ทรมานอยู่กับสิ่งเหล่านี้มาถึงสองปีเต็ม แต่สิ่งเดียวที่กุ๊กได้ยินน่ะก็คือว่าเสียงที่มันลอยขึ้นมา ว่าเจ้าจะต้องอยู่ที่นี่คนนั้นน่ะที่คอยบอกกุ๊กอะว่าเจ้าจะต้องอยู่ที่นี่คนนั้นน่ะคือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทนทุกข์ทรมานอยู่สองปีเต็มที่อาจารย์ขับผี กุ๊กมาแคร์มาโบสถ์อย่างต่อเนื่องแต่กุ๊กไม่ได้จริงจังในการรับใช้กุ๊กหนีการรับใช้ทุกประเภท กุ๊กไม่เคยคิดจะรับใช้พระเจ้ากุ๊กรู้แต่เพียงว่า กุ๊กรู้จักพระเจ้ากุ๊กเป็น christian ทำให้กุ๊กได้ไปสวรรค์ก็เพียงพอสำหรับชีวิตกุ๊กแล้วแต่ไม่ใช่ค่ะพี่น้อง พระเจ้าจัดเตรียมคู่พระพรให้และผู้หญิงจะต้องเป็นผู้ตามที่ดี ชีวิตของกุ๊กในอดีตตรงกันข้ามค่ะกุ๊กเป็นผู้นำกุ๊กนำทุกคนนำทุกเรื่องจนกระทั่งได้เจอไฟพระวิญญาณจนกระทั่งอาจารย์ขับผี หลังจากนั้นนะคะขับผีไปได้ประมาณสองปี พระเจ้าก็ส่งคู่พระพรให้พี่น้องคะหลังจากที่แต่งงานไปชีวิตพระเจ้าก็ทุบทิ้งใหม่เลยแล้วก็สร้างมันขึ้นมาใหม่ก็คือสร้างตัวกุ๊กนี่แหละค่ะ ให้กุ๊กกลายเป็นผู้รับใช้ในคริสตจักรทุกที่อะค่ะมีการเจิมตั้ง ของผู้นำแล้วอย่าเสียเวลาไปลองเลยพี่น้อง มันไม่มีประโยชน์เลยนะคะแล้วเนี่ยมันเป็นยุคสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้องแผ่นดินไหว นะคะกันดารอาหารแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในพระคัมภีร์หมดเลยนะคะพี่น้อง สี่ห้า ปีเนี่ยที่กุ๊กผูกพันตัวที่นี่เนี่ยพระเจ้าเปลี่ยนกุ๊กยังไงหลังจากที่ กุ๊กแต่งงานมาแล้วสามปีสองปีเนี่ยที่พระเจ้าขับผีกุ๊กเติบโตเนี่ยชีวิตกุ๊กเปลี่ยนแปลงไปมากอันดับแรกเลยก็คือว่าอารมณ์กุ๊กไม่เหวี่ยงวีนเหมือนเมื่อก่อนนะคะอันดับที่สองความเป็นผู้นำของกุ๊กอะไม่เหลือเลยพี่น้องกลายเป็นผู้ตามที่ติดตามสามีสามีพูดอะไรก็ฟังอันนั้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะทำงานง่ายนะคะแต่ได้ผลที่มากกว่าเดิมพระเจ้าส่งผู้นำมากุ๊กเคยคิดว่ากุ๊กไม่มีความมั่นใจแต่วันนี้ค่ะพี่น้องกุ๊กสบายมากเลยกุ๊กไม่ต้องออกไปทำงานแบบไม่ต้องไปไฟท์กับใครเลยที่จะต้องเครียดเหมือนเมื่อก่อนนะคะส่งผลทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นด้วย นะคะและเรารู้เลยว่าพระเจ้าอ่ะเป็นเพียงคำตอบเดียวเท่านั้นที่พระองค์อ่ะทรงทำได้ทุกอย่างเป็นพระผู้สร้างเป็นพระผู้ที่ทำให้มนุษย์นะคะได้รับความรอดอย่าเสียเวลาเลยค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ